สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้มาเจอกับโค้ชรัฐนะครับ วันนี้โค้ชรัฐจะสอนวิธีการจ่ายบิลรายเดือนค่าโทรศัพท์ Ais นะครับ จากแอป Shopgenix นะครับ มาดูกันเลยนะครับ กดเข้าไปเลยครับ อันนี้กดเข้าไปในแอป Shopgenix นะครับ อันนี้เราจะชำระผ่านในแอป Shopgenix นะครับ กดเข้าไปที่ร้านค้านะครับ ผมกดไปที่ร้านค้าตรงนี้นะครับ ด้านล่างนี้นะครับ กดไปที่ร้านค้านะครับ วันนี้เราจะจ่ายบิลค่าโทรศัพท์นะครับ เราเข้ากดไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย อันนี้นะครับเขาจะลิงก์ไปที่แอป ลาซาด้า ดาวน์โหลดแอป ลาซาด้า มาด้วยนะครับผม อันนี้เราก็ไปดูนะครับว่า คะแนนสูงสุดได้กี่คะแนนนะครับผม อันนี้นะครับเราเสร็จนะครับ เรากดเข้าไปเลยครับ อันนี้เราจะกดลิงก์ผ่านเข้าไปที่ ลาซาด้า นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตอนนี้เขากำลังลิงก์ไปที่ ลาซาด้า นะครับ อันนี้นะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมานะครับ นี่นะครับ เราสามารถจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้นะครับเราสามารถจ่ายค่าน้ำค่าไฟ นะครับมีบอกหมดนะครับ อันนี้เราจะจ่ายค่า Ais นะครับ ตรงนี้นะครับรายเดือนนะครับผม กดเข้าไปเลยครับ อันนี้นะครับเขาก็จะให้เราใส่นะครับ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ อันนี้นะครับ เราก็ใส่ไปเลยครับผม เมื่อใส่เสร็จนะครับ เรากดตรงนี้นะครับอ่าเราเรากดเข้าว่าชำระเงินนะครับผม ยอดที่เราจะจ่ายเขาก็มีบอกนะครับว่าเราต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับ อันนี้นะครับ เราก็กดด้านล่างนะครับ อันนี้ครับเขาก็บอกว่าอ่านี่นะครับ ยอดที่เราต้องจ่ายนะครับ เอ เอ รายเดือนนะครับผม อันนี้นะครับยอดนะครับ แล้วเราสามารถนะครับวิธีชำระนะครับ เราเลือกได้นะครับ ดูวิธีการชำระนะครับ ทั้งหมดนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้นะครับเขาก็มีเราเลือกบัตรเดบิตนะครับเห็นไหมครับบัตรเดบิต บัตรเดบิต นี่ครับโอนผ่านธนาคาร True Money Wallet นะครับ แล้วก็ Mobile Banking นะครับ Mobile Banking จะมีของธนาคารนี่นะครับ นี่นะครับสามธนาคารนะครับ มีไทยพาณิชย์ มีกรุงศรี แล้วก็กรุงไทยนะครับผม อันนี้กลับไปครับ ผมไปเลือกของอันนี้นะครับ เป็นบัตรเดบิตนะครับ อันนี้นะครับ ผมใส่หมายเลขบัตรเดบิตนี่ครับ ผมเลือกตรงนี้นะครับ โอเค เมื่อเราเลือกแล้วครับ กดยืนยันครับ โอเคนะครับ อันนี้ด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย อันนี้นะครับ อันนี้เขาก็ตัดบัตรเดบิตเราเลยนะครับ อันนี้ก็รอสักครู่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เขาตัดบัตรเดบิตเลยเลย อันนี้เขาหักหักเงินแล้วนะครับ อันนี้เราเข้าไปดูนะครับว่า เราจ่ายไปหรือยังครับ มันจะมีข้อความมาครับ เรากดเข้าไปดูตรงข้อความตรงด้านนี้นะครับ ตรงสามจุดนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ นี่ครับ ข้อความนะครับ เรากดเข้าไปดูเลยครับ เห็นไหมครับเขาจะมีข้อครับตรงนี้นะครับเรากดเข้าไปเลย เห็นไหมครับแล้วกดต้องกดยืนยันทุกครั้งนะครับกดยืนยันนะครับตรงนี้นะครับ เอาที่เราเมื่อกี้เนี่ยครับกดยืนยันไปเลยครับ โอเค ยืนยันเสร็จนะครับเราเข้าไปดูเลยครับว่า สำเร็จไหมครับเรากดไปที่ตรงนี้นะครับ เราสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเรามันสำเร็จหรือเปล่าครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อันนี้เราก็เข้าไปที่หน้า ลาซาด้า เหมือนเดิมนะครับนี่เข้าไปตรงที่บัญชีนะครับข้างล่างขวามือนะครับคำว่าบัญชีนะครับผม นี่นะครับเห็นไหมครับ อันนี้คือสำเร็จแล้วนะครับผมโอเคนะครับอันนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับคนรักด้วยนะครับสวัสดีครับ